สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ยินดีต้อนรับสู่ channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคมกัน ไพ่ที่เราได้นะคะก็มี 7 ไม้เท้า The Justice 8 ถ้วย The Empress Page of Swords 10 ถ้วย Page of Wands 5 ดาบ Nine of Pentacles 4 เหรียญ 10 เหรียญ แล้วก็ 7 ดาบนะคะ ในเรื่องของการงานตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างมีอุปสรรคเข้ามานะคะ โดยเฉพาะอุปสรรคจากคนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานนะคะ ลูกค้าก็ได้ ตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าการคุยกันเป็นไปได้แบบที่ค่อนข้างเหนื่อยนะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการติดต่อสื่อสาร คุณพูดอย่างหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจอีกแบบหนึ่ง หรือเอาไปพูดต่ออีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าแทนที่ การคุยกันหรือว่าการเจรจาจะจบแค่ครั้งเดียว มันยืดเยื้อมากๆเลย จนทำให้คุณรู้สึก โอ้โห ภาวนาไหว้ละค่ะ ขอให้มันจบทีเถอะ เหนื่อยมากๆเลย ดูสิ เป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ ต้องพยายามนะคะ ทำหลายๆอย่าง หลายๆหนเลยอะ่ะ คือไม่มีอะไรที่มันเสร็จหนเดียวอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันมีเหมือนมีอุปสรรคเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ทำไมเดือนนี้ดูยากจัง ทำไมเดือนนี้ทุกอย่างมันดูติดขัด สิ่งที่เคยทำเป็นเหมือนชีวิตประจำวันงานที่เรารู้สึกว่าแค่หลับตาก็ทำได้ แต่กลายมาเป็นอุปสรรคในเดือนนี้ มีข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะคุยกับใครหรือว่าทำ ธุรกรรมการเงินการงานอะไรของคุณ อะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยอ่ะขอให้มีเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้เลย แล้วอย่าไปเซ็นสัญญา อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นแบบลายลักษณ์อักษรโดยที่คุณไม่อ่านนะคะ อย่าไปเซ็นอะไรที่แบบมั่วซั่ว ต่อให้สนิทกันแค่ไหน ต่อให้รู้จักกันดีแค่ไหน คิดว่าเป็นเพื่อนที่แบบโหตายแทนกันได้ หักหลังกันมานักต่อนักแล้วนะคะ ต้องระวังมากๆเลยในเดือนนี้เนาะ ต่อให้อาจจะเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้นะ ที่เรารู้สึกว่าเขาอะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะคะ ถ้าเขามาขอให้คุณเซ็นอะไรหนึ่งเลยต้องอ่าน ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจคือให้คุณนะหาคนที่เข้าใจและให้แปลให้คุณฟัง เพราะว่าเดือนนี้ ที่ต้องพูดเลยอะ มันมีเกณฑ์ว่าคุณสามารถโดนถูกหลอกลวงนะคะ โดนถูกโกง โดนถูกหลอกลวง โดนถูกเหมือน เอาข้อมูลของคุณเอาคุณเนี่ยไปเป็นเขาเรียกว่าเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยได้เลยอะเจ็ดดาบเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระวังนะคะ ระวังขั้นสูงสุดเลย เพราะว่ามันเหมือนกับคุณอะมีสิทธิ์พลาดง่ายเพราะความเชื่อใจความไว้ใจคนอื่น บางทีอะคุณคิดว่าคุณโตมากับเขา คุณคิดว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน คุณไม่สามารถไว้ใจใครได้จริงๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกอะคือมันมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมากๆ คุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะคะ แล้วบางทีเนี่ยคุณนะคะ ตอนนี้ โดยเฉพาะถ้าสมมติดีลกับตัว หัวหน้าหรือว่าเป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะ เน้นเลยนะถ้าเป็นผู้หญิงตอนนี้เนี่ยต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็นเพราะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์พอสมควรเลยอะแล้วค่อนข้างที่จะแบบมีความยึดติดมีความ conservative มากๆ ไม่ชอบคนที่หัวสมัยใหม่ ไม่ชอบอะไรที่มันแปลกไปจากเดิม แปลกจากสิ่งที่เขาเคยชินคุ้นชินอยู่แล้วอะบางทีคุณอาจจะเจอการคอมเมนต์จากเขา โดยเฉพาะในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของการแบบทำผมอะไรอย่างเงี้ย คือเขามาคอมเมนต์กับเรื่องที่มันค่อนข้าง personal เรื่องที่ส่วนตัวของคุณมากๆเลย แต่คุณเองอะต้องระวังไม่ไปแบบเหมือนหาเรื่องเพิ่มเติมอะเพราะว่าแค่นี้เรารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างเพ่งเล็งคุณอยู่แล้วตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างจับตามองอยู่บางคนเนี่ย ตอนนี้มีหัวหน้างานมีเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นลูกค้าของคุณที่เหมือนมีการแอบส่องคุณนะคะ ชีวิตของคุณบนโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook นะคะ Instagram Twitter อะไรอย่างเงี้ย คือมีการส่อง มีการแบบแอบเอาไปพูดถึงนะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังมากๆเลยในช่วงนี้ คือถ้าคุณสามารถที่จะทำอะไรให้ มันรัดกุมได้นะคะ หรือว่า อาจจะแบบเปิดเป็น private ไหม คนอื่นจะได้ไม่สามารถเข้ามาส่อง แล้วก็เอาข้อมูลของคุณไปทำไม่ดีหรือว่าพูดต่อที่แบบเรื่องที่มันไม่จริงได้อะคือเรารู้สึกว่าในเดือนนี้มันเหมือนกับ เรื่องการงานอะมีอย่างเดียวเลยที่ต้องกังวลก็คือเป็นเรื่องเอกสารเป็นเรื่องของการที่คุณต้องระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ย แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเป็นในเรื่องของการที่จะถูกเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าหรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานอย่างเงี้ยที่เข้ามาแอบส่องเข้ามาอยากรับรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมากๆเลย บางทีคุยกับเขาแล้วอยู่ไม่อยู่เขามาพูดแบบ พูดในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยนี่ไม่มีใครรู้นอกจากเพื่อนใน Facebook เรานะแล้วรู้ได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะอ้าวแล้วรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมทุกคนถึงดูรับรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วบางทีเขาอาจจะไปพูดต่อในสิ่งที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นบางคนอาจจะไปเจอแบบเนี่ยโดนใส่ร้ายว่าคุณอะทำอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ฉันโพสต์ของฉันส่วนตัวบน Facebook อะเป็นแบบ เรื่องที่ค่อนข้าง personal มากๆแต่คนที่ร้อนตัวก็ร้อนตัวเอาสิ่งที่คุณโพสต์อะไปคิดว่าเขาไปว่าคุณอะไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นว่ามันมีความยุ่งเหยิงมันมีความ messy มากๆเลยในเดือนนี้ในเรื่องของแบบ personal อะนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวที่คนเอามาปนกับเรื่องงานนะคะก็ต้องระวังกันไปเนาะ ส่วนคนที่กำลังหางานใหม่อยู่ในตอนนี้รู้สึกแบบเบื่อมากๆเลยนะคะ อยากที่จะหางานใหม่ เพราะว่าบางคนเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับชีวิตการทำงานที่ปัจจุบัน เพราะว่ามันมีในเรื่องของคนหลายๆคนนะคะ ที่ เหมือนชอบ สอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายอะข้างในใจของคุณคุณอยากที่จะเดินออกไปแล้ว แล้วบางคนพยายามหางานใหม่ ตอนนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่อะเรารู้สึกว่ามันจะมีเหมือนกับสถานการณ์ที่ ถ้าสมมติคุณยังทำงานปัจจุบันอยู่ให้ระวังหน่อยนะ ลองไปสืบดีๆก่อนนะคะ ว่าบริษัทที่คุณจะไปสมัครอะตัว HR ของเขาหรือว่า คนที่จะสัมภาษณ์งานคุณอะรู้จักกับใครที่บริษัทของคุณอยู่แล้วหรือเปล่า มันมีเกณฑ์สูงพอสมควรเลยว่าคุณน่ะจะโดนเหมือนกับ เปิดเผย สิ่งที่คุณไม่อยากให้คนอื่นรับรู้อะนะคะ บางคนเนี่ยเหมือน HR อาจจะรู้จักกันกับเพื่อนร่วมงานของคุณแล้วอาจจะเอาข้อมูลตรงเนี้ยมาพูดจนทำให้คุณเนี่ย เสียหายอะคือ เหมือนจะมองหน้ากันไม่ติดกับที่ทำงานเก่ากับที่ทำงานปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะ หรือว่าถ้าสมมติใครที่แบบไม่มีงานเลยนะคะแล้วอยากหางานใหม่ มันก็มีเรื่องที่ต้องระวังคือเหมือนกับจะไปเจอกับคนที่สัมภาษณ์งานหรือว่าบริษัทที่ไม่เป็น professional อ่ะ คือบอกให้คุณมาสัมภาษณ์งานโดยที่บางทีอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ต้องการคุณ แต่เอาคุณมาเพื่อที่แบบ ก็มาแล้วไงสัมภาษณ์แล้วไง แต่ก็ไม่เอาก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เจอกับอะไรเนี่ย คือมีแต่อุปสรรคมีแต่อะไรที่แบบ ให้คุณแบบร้อง what ตลอดเลยอ่ะ คือ ต้องใจเย็นอ่ะ เดือนนี้ต้องใจเย็นนะคะ แต่ว่า อันนี้ต้องบอกเลยถ้าสมมติคนที่กำลังหางานอยู่แล้ว ตัวของคุณเองอะเหมือนทำงานปัจจุบันอยู่ ขอให้ไปสืบดีๆก่อนว่าเขามี connection อะไรกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วค่อนข้างเป็นไปได้สูงเลยนะ ว่าเดือนนี้อาจจะถูกแบบ พวกความลับเปิดเผยสิ่งที่คุณอยากที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปหางานใหม่แล้วแบบถ้าเขารู้จักกันนะคุณเองอาจจะทำตัวลำบาก ทั้งที่ความจริงไม่ใช่ความผิดคุณนะ มันคือความที่ไม่ professional ของเขาแหละ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะคุณจะเอายังไงต่อไป เพราะดูท่าทางคุณเองก็ ถ้าสมมติไม่ได้งานใหม่ ถ้าคุณยังต้องอยู่ที่เก่าแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะ อะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือคุณอาจจะแบบอยู่แล้วรู้สึก uncomfortable มากๆเลยอะไรเงี้ย แล้ว อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นทีหลัง อะไรที่เราแบบป้องกันได้ก็ป้องกันเอาไว้ก่อน ลองคิดหลายๆทางนะคะ ลองคิดเผื่อไป อะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นแปลว่า ไม่ได้แปลว่ามันแบบเกิดขึ้นไม่ได้เนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินดันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะในเดือนนี้ ค่อนข้างแปลกนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานธุรกิจออนไลน์ค้าขายอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยอ่ะ มีเงินเข้ามาตลอดเลย แล้วทำให้คุณเองรู้สึกมีความสุขกับการนั่งนับเงินนะในเดือนนี้นะคะ เนี่ยเงินเข้ามาไพ่เงินเข้ามาหลายใบมากๆเลยเนาะ บางคนมีพื้นฐานครอบครัวที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าบางคนตอนนี้เหมือนกับ ต่อให้ลำบากนะคะ แต่คุณเองก็ไม่ได้ลำบากมาก เพราะว่าคุณยังมีเงินจากครอบครัว หรือว่าเป็นเรื่องของทรัพย์สิน มีเรื่องของ asset จากครอบครัวที่ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ ลำบากจริงๆ สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนเป็นเงิน แล้วก็ยังเอากลับมาใช้ชีวิตได้ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ถามว่าลำบากเรื่องการเงินไหม เรารู้สึกว่าไม่ได้ลำบาก คุณมีความมั่นคงพอสมควรนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วถ้าสมมติทำงานประจำแล้วไม่ได้มีแบ็คในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโชคลาภนะ มีสิทธิ์ที่จะได้เงินเข้ามานะคะ เข้ามาในที่นี้เนี่ย บางคนอาจจะเพิ่งมีน้องหรือเปล่านะ ถ้าใครที่เพิ่งมีน้องเพิ่งมีลูกอะ่ะ ลองเสี่ยงดูนะคะ ในเรื่องของแบบพวกลอตโต้อะไรอย่างเงี้ย คือ มีสิทธิ์ที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆนะในเดือนนี้นะคะ แล้วมาจากคนในครอบครัวบุคคลในครอบครัวที่เข้ามาช่วยทำให้คุณได้อะนะคะ ส่วนใครที่ตอนนี้อาจจะมีเรื่องนะคะ ขึ้นลงขึ้นศาลกัน มีสิทธิ์สูงนะ จะได้เงินจากการชนะนะคะ ชนะคดีอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่จะได้เงินเป็นก้อนใหญ่ๆเลยอะ จากสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันคือสิ่งที่เราควรที่จะได้ความยุติธรรมที่กลับคืนมาในเดือนนี้นะคะ The Justice บอกเรา ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสด <laughs> คนโสดตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้าง เจอคนที่เข้ามาแล้ว เหมือนทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะมาถึง part สุดท้ายนะคะ ก็คือครอบครัวเนี่ยแหละ ที่มันอาจจะทำให้เกิดอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนที่คุณคุยได้อยู่เนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูธาตุดิน ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ ถ้าเป็นธาตุลม ค่อนข้าง เด่นมากๆเลยนะสำหรับถ้าเป็นลัคนาราศีตุลนะคะ คนคนนี้ เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นแบบ เป็นคนที่รักครอบครัวแล้วค่อนข้างเชื่อฟังคนในครอบครัวมากๆเลย หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะ แล้วการคุยกันของคุณสองคนน่ะ คือมันอาจจะเป็นไปด้วยดีมาโดยตลอด คุณชอบลักษณะของเขาที่เขาดูเป็นคนที่อบอุ่น เขาดูเป็นคนที่ caring เป็นคนที่ดูรักครอบครัวจังเลย แต่ไอความรักครอบครัวของเขาตรงเนี้ย มันอาจจะมาแว้งทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขได้ในการคุยกันถึง stage ตรงนี้ เพราะว่า เรารู้สึกว่าชีวิตของคนคนนี้บางทีเหมือนถูกบงการโดยบุคคลในครอบครัว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามการตัดสินใจของเขาอ่ะ เขาจะคิดถึงคนในครอบครัวก่อน ซึ่งถ้ามองในมุมของการที่เป็นบุคคลน่ะ โอเค มันโอเคนะ ถ้าเขาคิดจะรักครอบครัว เขาคิดที่จะแบบ โอ้โห แบบดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่แบบประเสริฐที่สุด แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดอยากที่จะมีชีวิต มองไปถึงการสร้างครอบครัว การมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้เป็นคู่เป็นแฟนกัน แล้วถ้าเขายังแบบทำอะไรก็แล้วแต่ยังคิดถึงแต่ครอบครัวของเขามาก่อนที่หนึ่งแทนที่จะเป็นคุณหรือว่าเป็นครอบครัวของคุณสองคนก่อนน่ะ เรารู้สึกว่าปัญหามันเกิดขึ้นนะ เพราะว่าคนคนนี้ เหมือนกับเขาเชื่อฟังคนในครอบครัวของเขามากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณคิดจะไปต่อคุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณสามารถผ่านครอบครัวเขาไปได้ เพราะถ้าคุณไม่สามารถผ่านไปได้อะมันคือ มันจะเป็นอะไรที่แบบ ด่านที่คุณไม่สามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ต่อให้รักกันแค่ไหน นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกเรา เพราะว่าดูแลครอบครัวของเขาเองก็ยังไม่ได้ไว้ใจคุณ 100% นะ เขายังแบบรู้สึก คนคนนี้น่ะเหรอที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย ยังแบบ บางทีอาจจะมีการสืบเหมือนกันนะว่าคุณน่ะ เป็นยังไงนะคะ แล้วก็แบบเหมือนประวัติของคุณน่ะเป็นมายังไง พ่อแม่เป็นใคร ทำงานยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะมีในเรื่องเนี้ยเข้ามา จนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดได้ จนทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าฉันไม่ดีพอ เพราะว่าครอบครัวของคนที่คุณคุยได้อยู่ตอนเนี้ย เขาเองก็เหมือน มีกำลังอะ มีกำลังแล้วแบบเหมือนมีฐานะอะ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่า ถ้าพูดกันตรงๆ เขาไม่ค่อย แฮปปี้กับคุณเท่าไหร่ เพราะเขารู้สึกว่า เขากลัว เนี่ย มันมีความกลัวเกิดขึ้นน่ะ เขากลัวว่าคุณน่ะจะเข้ามาเหมือนแบบ มาเหมือนเกาะลูกเขา มาเหมือนเอาเงินจากลูกเขาอย่างเงี้ย ไม่ได้มองถึงเรื่องความรัก นี่ขนาดแค่คุยกันนะ แค่ยังเป็นคนคุยยังไม่ตัดสินใจที่จะแบบเป็นคู่กันเลยอะ แต่คุณจะไปเจอคนแบบเนี้ย จะไปเจอกับ คนที่ครอบครัวเขาค่อนข้างหวงมากๆ คนที่ครอบครัวยังมีอิทธิพลมากๆอยู่ในชีวิตของเขาอะนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้เลยคนโสด ถ้าคุณคิดอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้จริงๆ รักคนคนนี้จริงๆ รู้สึกว่าขาดคนคนนี้ไม่ได้อะ ไม่มีอะไรที่คุณทำได้เลยนอกจากการที่เข้าหาครอบครัวเขาแล้วทำให้ครอบครัวของเขายอมรับคุณอะถ้าสมมติคุณไม่สามารถทำได้อะเรารู้สึกว่าถ้าครอบครัวเขาบอกคนคนนี้บอกว่าไม่ชอบคุณเขาก็พร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์กับคุณเลยนะ ดูแล้วเขาเลือกครอบครัวของเขามาก่อนหรือถ้าเขาไม่ตัดความสัมพันธ์กับคุณมันจะอยู่ในสถานะที่ว่า คุณเองอะต่อให้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำถูกเลยอะเขาก็จะมองว่าคุณเป็นคนผิดเขาจะมองว่าทำไมเธอไม่อดทนครอบครัวของเขาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันจะกลายเป็นว่า มันไม่ใช่เรื่องแค่คนสองคนแล้วอะมันมีบุคคลที่3เข้ามาแล้วคุณจะทนได้หรือเปล่าเนี่ยคือคำถามที่สำคัญที่สุดนะคะ โอเคอาจจะดูแบบเครียดนะแต่ว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นคำถามที่คุณต้องตอบตัวเองก่อนที่จะไปต่ออะเพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับเขาเองถามว่าคนที่คุณคุยได้อยู่เป็นคนดีไหม เขาคือเป็นคนดีนะถ้าไม่ดีพอคุณไม่คุยกับเขาได้มาถึงทุกวันนี้หรอกแต่ เขาก็มีข้อเสียแล้วข้อเสียของเขาตรงนี้ดันเป็นข้อเสียตรงที่แบบมันใหญ่อะมันใหญ่ที่สามารถทำลายชีวิตคู่ของคุณได้หรือว่า ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนไม่สามารถไปต่อได้เนี่ยคือข้อเสียของเขาอะที่คุณเคยมองว่ามันเป็นข้อดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยมาแบบเดียวกันเลยเป๊ะๆเลยนะคะบางคนเนี่ยมันเหมือนกับคุณเองค่อนข้างมีปัญหานะคะมีปัญหาตรงที่ว่าครอบครัว ของอีกฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะที่เข้ามามีอิทธิพลมากๆเลยกับความสัมพันธ์จนทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนส่วนเกินอะเราไม่ใช่ part ของ family ตัวเนี้ยเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวหลายๆครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าเป็นเหมือนคนนอกรู้สึกว่าไม่ได้ถูก treat ดีอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็น situation ที่ค่อนข้างลำบากใจพูดยากมากเลยอะเพราะว่าคุณเองก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองมากๆนะคะเป็น7ไม้เท้าเนาะคุณพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นนะคะว่าคุณเนี่ยเข้ามาแล้วก็รักลูกของเขานะคะ แบบ เป็นรักที่แท้อะไม่ได้มาแบบเพื่อหลอกลวงหรือว่าไม่ได้มาเพื่อมาเกาะกินนะอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าบ้านของคุณเองก็ไม่ได้เลี้ยงคุณมาแบบแย่นะคุณเองก็เป็นคนดีพออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เหมือนกับก็ยังไม่ดีพอสักทีอะนะคะกับคนคนนี้ ต้องระวังนะต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่าเรารู้สึกว่าด้วยความที่ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะอาจจะไม่ได้แฮปปี้กับคุณมากนะคะ เขาเองอะอาจจะกำลัง introduce หรือว่าเอาแนะนำใครที่เป็นเหมือนแบบคนที่เขาชอบมากกว่ามาให้ลูกเขาหรือเปล่า อันเนี้ยคุณต้องระวังให้ดีๆ ต่อให้แต่งงานกันไปแล้ว หรือว่าต่อให้เป็นแฟนกันไปแล้วอ่ะ มันมีสิทธิ์สูงอ่ะว่าเหมือนครอบครัว ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คนรอบข้างของอีกฝั่งหนึ่งจะแนะนำคนที่เขาชอบมากกว่าให้กับลูกเขาอ่ะ แล้วเหมือนมันจะมีแรงสนับสนุนด้วย พอมันมีแรงสนับสนุนจากครอบครัวของเขาอ่ะ คุณเองอ่ะต้องมองแล้วนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันแข็งแรงมากพอหรือเปล่าที่จะไปต่อนะคะ เรารู้สึกว่าคุณเองค่อนข้างอยู่ในจังหวะที่แบบ เหนื่อยมากเลยนะ กับการพิสูจน์ตัวเองเหนื่อยมากเลยกับการที่ต้อง defense position นะต้องพยายามปกป้องตำแหน่งของคุณนะคะ ในการที่จะยืนข้างคนคนนี้ ไม่ง่ายเลย แล้วคุณพยายามที่จะแบบ มีการสื่อสารออกไปว่าช่วยปกป้องเราหน่อยได้ไหมอะช่วยอย่างน้อยทำให้เรารู้สึกว่า เราถูกปกป้องหน่อย แล้ว อย่างอื่นอะไม่สนใจแล้วขอให้คนกลางอะช่วยเรานะคะ แล้วคนกลางอะเรารู้สึกว่าเขาเองค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ แต่ก็ยังเอียงไปทางครอบครัวของเขามากกว่า มันก็เลยทำให้บางทีอ่ะมีอยู่ในใจเป็นร้อยล้านคำพูดอ่ะ แต่ก็พูดออกมาไม่ได้ เพราะคุณยังรักคนคนนี้อยู่ ยังรักมากๆนะคะ แต่ความรักอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะไม่พอ แล้วบางคนต้องระวังนิดนึงนะ โดยเฉพาะคนที่แต่งงานกันไปแล้วอ่ะ มันเหมือนกับบางคนคุณอาจจะเจอกับแรงกดดันอะว่าโดยเฉพาะคุณที่เป็นผู้หญิงนะคะ ว่าแต่งงานกันไปแล้วอะลูกต้องมีลูกเลยนะ หรือว่า ต้องแบบเป็นลูกผู้ชายเท่านั้น หรือลูกผู้หญิงเท่านั้นอะไรเงี้ย คือบุคคลที่สามอะค่อนข้างเข้ามาแล้วมาจัดการชีวิตของคุณ ต่อให้คุณจะแบบ ไม่ได้แฮปปี้อะแต่คุณเองก็ต้องทำตามในสิ่งที่เขาร้องขอหรือว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาอย่างเงี้ย เข้ามาจุ้นจ้านกับชีวิตคู่มากเกินไป จนทำให้มันอึดอัดกันไปหมดอะ คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไม เราถึงอ่านไพ่แล้วแบบดูตะกุกตะขักจังเลยนะคะ ในเดือนนี้ มันมีแรงกดดันเข้ามาค่อนข้างสูงมากๆเลยจากการดูไพ่อะเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงที่จะทำให้มันดูซอฟต์ลงหรือว่าให้มันแบบ รักษาน้ำใจให้ได้มากที่สุดอะนะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยละกันเนาะสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ smooth เลยเดือนนี้ทำไมถึงแบบอ่านไพ่ อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดูจากไพ่แล้วมันค่อนข้างที่จะมีแรงกดดันสูง แล้วมันทำให้เราเองก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจด้วยอะนะคะ คนมีคู่ถ้าคุณยังรักกันอยู่ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยคือการที่ ต้องจับมือแน่นๆน่ะนะคะ เพราะว่าครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งดูท่าทางแล้วคือเขาก็แบบ มีสิ่งที่เขาคิดอยากที่จะทำอยู่ แล้วก็อาจจะทำไปแล้วด้วยอะเนี่ย นะคะ เป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีกับลูกเขาหลานเขา แต่ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับคุณนะ เดี๋ยวเขาดูไพ่เพิ่มนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคนโสดไพ่ใบแรกเลยนะคะ experiments นะคะจะได้ไปเจอกับความจริงอันโหดร้ายนะคะ ความจริงที่เราแบบไม่เคยคาดฝันมาก่อนที่จะได้ไปเจอ เพราะทุกอย่างมันดูสวยหรูมากๆเลยอะตอนแรกที่คุยกันทุกอย่างมันดูแบบเรียบสงบทุกอย่างมัน เราคิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วอะ จนมาเจอกับปัญหาขั้นสุดท้ายก็คือเรื่องของครอบครัวเนี่ยแหละ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าจะไปต่อหรือจะอยู่ต่อดีนะคะ เอ้ยจะไปต่อหรือว่าจะหยุดเนาะ Flirt นะคะ คุณได้ผ่านการคุยได้ผ่านการที่แบบเหมือนมีการจีบกัน ถามว่าคุณชอบคนคนนี้ไหม เราบอกได้เลยว่าคุณชอบคนคนนี้มากๆอะนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก อุ่นใจ รู้สึกว่าอยากที่จะได้เขามาอยู่ในชีวิตอะอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยอะนะคะ แล้วเขาเองเป็นคนน่ารักเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะเพียงแต่ว่า เนี่ย pay attention to the red flags คือมันขึ้นเป็น red flags มันเป็นสัญญาณเตือนขึ้นมาแล้วอะมันคือสิ่งที่ คุณต้องเลือกอะมันคือสิ่งที่ต้องเลือกแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องถามตัวเองว่าสามารถไปต่อได้ไหมกับสิ่งพวกนี้มีแรงมากพอไหมในการที่จะไปสู้รบปรบมือ ถ้าสมมติมีแรงไม่มากพอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ separation คือการลาจากคือการแยกจากของคุณสองคนนะคะ ต้องถามตัวเองมากๆเลยคนโสดนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะไปต่อได้ไหม ถ้าคุณไม่สามารถไปต่อได้ แล้วคุณรู้สึกว่าอยากที่จะ save ตัวเอง อยากที่จะ save ความรู้สึกตัวเองอะเรารู้สึกว่าการที่ค่อยๆเดินออกมา อาจจะเป็นสิ่งที่ เจ็บน้อยที่สุดเนาะดีกว่าที่แบบไปแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ work out อะมันจะไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปหรือว่าไม่มีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ Time and Tide นะคะ คุณได้เสียเวลาพอสมควรเลยกับการพยายามพิสูจน์ตัวเอง พยายามที่จะทำให้ทุกคนยอมรับนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่ยอมรับสถานการณ์ การยอมรับว่าเราก็เป็นของเราอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรไปได้แล้วอะถ้าสมมติครอบครัวของเขาจะรักจะเอ็นดูเรา ก็ขอให้รักเอ็นดูเราเป็นแบบคนที่เราเป็น คนที่รักลูกของเขาแบบใจจริง ไม่ได้คิดว่าจะเอาเรื่องเงินหรือว่าเอาอะไรเงี้ยมาเกี่ยวข้อง ก็คือพิสูจน์ให้เขาเห็น เขาไม่เห็นวันนี้ เขาอาจจะเห็นวันหน้านะคะ มันคืออยู่ที่การพิสูจน์ตัวเองเลยอะนะคะ Make the effort นะคะ ถ้าคิดว่ารักคนคนนี้จริงๆอะมันไพ่บอกเลยบอกว่า มันเหมือนคุณไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากการพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมากกว่า ถามว่าเขาจะมีการเปลี่ยนไปไหม นะคะ ครอบครัวฝั่งนั้นจะมีการเปลี่ยนไปไหม มันก็มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนไปได้ แต่มันก็ยังไม่ใช่เวลาเนี้ย มันไพ่บอกเราเลยว่ามันต้องใช้เวลานานอะใช้เวลานานมากๆนะคะ แล้วคุณเองอะต้องถามตัวเองว่าคุณแข็งแรงมากพอไหมอะในการที่ จะทนกับทุกสิ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยดูสิ เป็น very soon นะคะ ให้คุณรีบตัดสินใจนะคะว่าคุณเนี่ยตกลงยังมีความสุขหรือเปล่า ถ้าไม่มีความสุขแล้วมองไม่เห็นอนาคตมองไม่เห็นหนทางเลยอะเรารู้สึกว่าคุณควรที่จะทำอะไรสักอย่างได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเดินออกมาหรือจะ ทำยังไงอะก็ตัดสินใจเถอะเนาะ ชีวิตเป็นของคุณนะคะ ต่อให้รักกันแค่ไหน แต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ก็ตามเนาะว่าแบบมันมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว คนกลางอะไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าไม่ได้มีการที่แบบ choose อะไม่ได้มีการเลือก หนทางให้เราเลยอะเรารู้สึกว่ารักกันแค่ไหนก็มันไม่พอจริงๆนะคะ หลายๆคนอะรู้สึกว่า หลายๆคนอาจจะถ้าคนที่เคยเจออาจจะเข้าใจมากกว่าคนที่ไม่เคยเจอนะ Let your friends help you นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณเองอาจจะต้อง ขอร้องความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะ บางทีอย่างเงี้ย เรื่องราวที่มันมีอยู่ในใจของคุณ บางคนไม่กล้าที่จะพูดออกไป ไม่กล้าที่จะพูดให้ ครอบครัวของคุณเองรับฟังก็ได้นะ บางคนกลัวว่าแบบครอบครัวเราจะมองคนรักของเราในทางที่ไม่ดี กลัวจะไปมองครอบครัวของคนรักของเราอะในทางที่ไม่ดี ไม่กล้าพูดให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า คุณควรที่จะพูดให้คนอื่นฟังนะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวของคุณหรือว่าเพื่อนของคุณที่คุณสามารถไว้ใจได้ เพราะเขาพวกนี้จะให้คำปรึกษาคุณได้ดีกว่า เขามองเห็นภาพที่มันไกลมากกว่าคุณ ตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ คุณอยู่ในจุดของความยุ่งเหยิง คุณมองไม่เห็นทางออกหรอกค่ะ แต่คนที่เขาเป็นคนนอกอ่ะ เขาจะมองเห็นภาพที่มันชัดเจนมากกว่าเรามากๆเลย เขามองเห็นหมดแหละว่าคนนี้ treat คุณยังไง หรือว่าคนรักของคุณยัง treat คุณดีอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ในจุดที่สมควรที่จะยังอยู่หรือเปล่า ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าคุณควรที่จะฟังเสียงของคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ฟังเสียงของตัวเอง ให้ความรักมาครอบงำ เรารู้ว่าคนรักของคุณอาจจะเป็นคนดี เป็นแบบ เขาอาจจะเป็น คนรักที่ดีที่สุดเท่าที่คุณเคยเจอมา แต่ถ้าเมื่อไหร่อะต่อให้มันดีมากแค่ไหน แต่ถ้าสมมติว่ามันทำให้คุณมีความทุกข์อะเรารู้สึกว่าคุณควรที่จะมองหาทางออกอื่นด้วย หา solution อันอื่นด้วยนะคะว่าบางทีมันอาจจะต้องมีการเดินออกไปนะ หรือว่าการแยกครอบครัวออกมาให้ไกลกว่านี้นะคะ อาจจะทำให้คุณเจอในเรื่องของความสงบสุขมากขึ้นนะคะ โดยที่ครอบครัวของเขาอะไม่ได้มี ไม่ได้มีอิทธิพลมากนักอะถ้าสมมติคุณแยกออกมาจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคือลองคุยกันดู ยังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทั้งคนที่เป็นโสดแล้วคนที่มีคู่เลย เพราะว่า เดือนนี้ไพ่ของการเป็นครอบครัวขึ้นมาค่อนข้างแรง ถ้าสมมติมันขึ้นมาแค่ใบสองใบอะไรเงี้ยเราก็จะไม่พูดอะไรอย่างนี้หรอก แต่ว่าเนี่ยดูสิ <laughs> มันขึ้นมาแบบ โอบล้อมเลยอะนะคะ มันค่อนข้างเด่นมากๆเลยเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การดูดวง ไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100%อย่างมากสุดก็จะ 10-80%นะคะ ฟังไปขำๆ ฟังไปแบบ ฟังเล่นๆไป แต่อย่าไปจริงจัง อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ